โอเคผมต้องขอกราบสวัสดีทุกคนที่เข้ามารับชมไม่ว่าจะเป็นคนไทยหรือว่ามนุษย์ต่างดาวทุกท่านนะครับวันนี้ที่ผมภูมิจากเพจ AraFamily กันอีกเช่นเคยนะครับก็สำหรับวันนี้เนี่ยเราอยู่ในเกม Black Clover M จากเซิร์ฟเวอร์ Garena เหมือนเดิมสำหรับวันนี้เนี่ยผมจะพาเพื่อนมาดูเรียกได้ว่าเป็นเทคนิคลับที่หลายๆคนอาจจะยังไม่รู้นะครับในการทำตัวละคร 5 ดาวแบบไม่ต้องเปิดกาชาแบบไม่ต้องใช้ชิ้นส่วนอเนกประสงค์ด้วยทำยังไงฟาร์มของตรงไหนเดี๋ยวคลิปนี้มีคำตอบให้นะครับก่อนที่เราจะไปดูแล้วกันเผื่อใครนะครับหาในส่วนตัวของร้านเติมเกมสะดวกปลอดภัยรวดเร็วทันใจไร้ refund ผมขอแนะนำ Maru Shop เลยเพราะร้านเขาเนี่ยจดทะเบียนถูกต้องตามกฎหมายแล้วก็เปิดทำการมาแล้วกว่า 3 ปีแล้วก็ร้านเขารับเติมทั้ง Black Clover M Free Fire RoV และรวมไปถึง Roblox ด้วยเผื่อใครอยากเติมผมทิ้งลิงก์ไว้ที่ใต้ด้านล่างคลิปแล้วนะครับแล้วก็เผื่อใครหาในส่วนตัวของกลุ่ม Black Clover M อันนี้คือกลุ่มที่ผมสร้างขึ้นมาเองชื่อว่า Black Clover M ซื้อขายแลกเปลี่ยน by AraFamily สำหรับใครที่อยากเข้ามาจอยสามารถเข้ามาจอยที่กลุ่มได้เลยแล้วกันครับโอเคมาอันดับแรกนะครับเนาะก็การที่เราจะอัพดาวเนี่ยหรือว่า ทำให้ตัวละครแข็งแกร่งขึ้นโดยการเสริมแกร่งตรงนี้เนี่ยมันจะมี 2 อย่างด้วยกันที่เราสามารถอัพได้ก็คือหาเศษตัวละครซ้ำจากการเปิดกาชาใช่ไหมแล้วก็ใช้เศษชิ้นส่วนอเนกประสงค์ที่เราสามารถฟาร์มหาในเกมได้อย่างเช่นถ้าเราฟาร์มหาใน quest รุ่นพี่แม็กนาเราจะได้3เศษถูกไหม มันจะมีเศษจากตัวของแบบว่าระดับกลางใช่ไหมนะครับตรงนี้เห็นไหมแล้วก็เราจะได้จากระดับสูง หลักๆเนี่ยมันจะได้3เศษแล้วก็เราจะได้จาก quest ระดับสูงอีก1ใช่ไหมครับเป็น4ใช่ไหมแล้วก็ได้จากบอสโกเลมแดงหรือว่า raid boss เนี่ยอีกเป็น5ใช่ไหมแล้วก็มันจะมีกิจกรรมพวกที่มันแจกตัวของเศษอเนกประสงค์แบบนี้มาเรื่อยๆแล้วในอนาคตเนี่ยจะมีเศษอเนกประสงค์ที่สามารถใช้อัพการ์ดได้แบบนี้เข้ามาด้วยถูกไหมแล้วคราวนี้เนี่ยถ้าเราไม่เปิดกาชาถ้าไม่ใช้เศษอเนกประสงค์เนี่ยเราจะหาเศษตัวละครซ้ำหรือว่าอัพตัวละครได้อย่างไงนะครับอันดับแรกกดไปที่เนื้อเรื่องตรงนี้นะครับ แล้วก็คราวนี้นะครับเรามาอยู่ที่เมืองแล้วใช่ไหมให้เรากดคลิกที่บันทึกครับตรงนี้ สังเกตครับตรงนี้ มันจะมีตรงนี้ขึ้นมา ให้เรากดครับมันจะเป็นรางวัลการผ่านระดับสังเกตตอนนี้ผมอยู่ระดับ3ใช่ไหมระดับ1จะได้เพชร300ระดับ2จะได้ตัวของอันนี้ พวกการ์ด skill ตัวละครใช่ไหมแล้วก็ระดับ3เนี่ยจะได้เป็นแบบว่าพวกเศษชิ้นส่วนเอาไว้อัพตัวละครแต่ถ้าเป็นระดับ4ครับระดับ4เนี่ยสังเกตเราจะได้ชิ้นส่วนตัวนี้ก็คือหีบเลือกชิ้นส่วนตัวละครระดับ SSR นี่แหละนะครับทุกเมืองถ้าเราเล่นตัวนี้ถึงเลเวล4เราจะสามารถเลือกเศษได้เลยซึ่งปัจจุบันเนี่ยเรามี5เนื้อเรื่องถูกไหม เรามี5เนื้อเรื่องเนี่ยผมอยู่ผล5ผมไปบท4เนี่ยก็สามารถฟาร์มได้เหมือนกัน ฟาร์มได้เหมือนกันเลยนะครับนี่เห็นไหมปัจจุบันเนี่ยเนื้อเรื่องบทที่4ผมแค่เลเวล0ใช่ไหมการที่เราจะทำเลเวลตัวเนี้ยเราก็แค่ไปลงพวก dungeon ที่มันเป็นแบบว่า ไอตัว dungeon นี่ครับ dungeon พื้นที่เนี่ยนะครับแบบเนี้ยให้เราไปเล่นเนี่ยมันจะได้แต้มตัวนี้มาด้วยเล่น dungeon พวกนี้ไปเรื่อยๆเนี่ยนะครับเอามาฟาร์มดงฟาร์มดาวเนี่ยเราจะได้ในส่วนตัวของแบบว่าแต้มตัวนี้ชื่อเสียงในโลกนะครับซึ่งเราต้องไปฟาร์ม map ละอันนะเพราะฉะนั้นเนี่ยเห็นไหม1 2 3 4ปุ๊บได้เหมือนกันเพราะฉะนั้นปัจจุบันมี5 map เราจะได้แน่นอน5ชิ้นส่วนอัพตัวละครขึ้นเลเวล5ดาวได้หมดเลยแต่ผมแนะนำว่าอย่าเพิ่งรับก็ได้ในอนาคตมันจะมีการอัปเดตตัวละครใหม่ๆเพิ่มขึ้นมาด้วยในอนาคตซึ่งในตัวของญี่ปุ่นเนี่ยมันจะมีแจกกล่องแบบนี้แหละแต่เป็นแบบตัวละครใหม่ๆอย่างเช่นพวกฟาน่าร่างเทพ3ตาเวสโตร่างเทพ3ตาหรือว่าตัวละครอะไรใหม่ๆอย่างเงี้ยเผื่อใครแบบยังไม่อยากรับก็เก็บไว้ดองก่อนก็ได้นะครับเนาะก็คือหลักๆจะประมาณนี้ละกันเพราะฉะนั้นเนี่ย map 1 map 2 map 3 map 4 map 5เนี่ยเราสามารถได้กล่องเหมือนกันหมดเลยถ้าเราเล่นไปถึงเลเวล4อย่างเช่นตอนเนี้ย map 1ผมเลเวล2ใช่ไหมนะครับ map ตัว5เนี่ยผมเลเวล3ใช่ไหมเพราะฉะนั้นเนี่ยผมต้องไล่เก็บ map 1 2 3 4 5เนี่ยก็จะได้ map ละ1กล่องแล้วก็เปิดเอาตัวละครที่เราต้องการแล้วก็ไปอัพดาวนั่นเองนะครับก็เผื่อใครยังไม่รู้แล้วกันว่ามันมีตัวของระบบนี้แล้วก็ตัวของรางวัลตัวนี้ซ่อนอยู่นะครับต่อก็เจอกันคลิปหน้าแล้วกันสำหรับใครที่ชอบอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe แล้วก็กดแชร์ด้วยแล้วกันนะครับแล้วก็ข้อดีนะข้อดีของการที่เราเล่นด่านพวกนี้นะครับเผื่อใครไม่รู้นะการที่เราเล่นด่านพวกนี้เนี่ยแล้วสังเกตมันขึ้นเป็นเลเวล3ถูกไหมเขาจะเขียนบอกไว้นะครับว่าถ้าเราเลื่อนระดับขึ้นเนี่ยไอชื่อเสียงตัวเนี้ย มันจะเอาไว้ซื้อของในร้านค้าโลกนั้นๆอย่างเช่นตัวเนี้ยมันเลเวล0ใช่ไหมผมไม่สามารถไปซื้อของในร้านค้าภูมิภาคเนี่ยที่เป็นเลเวล1เลเวล2เลเวล3ได้เพราะฉะนั้นถ้าเราอยากซื้อของที่มันระดับสูงๆขึ้นเนี่ยในแต่ละ map แต่ละโซนเนี่ยเราต้องมาไล่เก็บพวกนี้ให้มันตันเลเวล5เหมือนกันหมดด้วยเพราะฉะนั้นเนี่ยอย่างน้อยอย่างไงซะเราก็ต้องมาไล่ทำอยู่ดีนะครับนี่สมมติผมอยากซื้อของใช่ไหมสังเกตครับว่าไอ้พวกของเลเวล1เนี่ยที่มันตันเนี่ยมันไม่สามารถซื้อได้ต้องชื่อเสียงเลเวล1ไอ้พวกที่อัพ skill เนี่ยเห็นไหมต้องเป็นเลเวล1อันนี้ต้องเป็นเลเวล2เห็นไหมเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเราเลเวล1เราสามารถซื้อตัวของที่อัพตัวของ skill เนี่ยมาอัพตัวเราได้นะอันนี้คือข้อดีนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยสุดท้ายเราก็ต้องเปิดอยู่ดีนั่นเองนะครับเนาะเพราะฉะนั้นไล่ทำไปเลยก็ได้ไม่ได้ซีเรียสอะไรนะครับก็หลักๆคือจะประมาณนี้แล้วกันสำหรับใครที่ชอบอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe แล้วก็กดแชร์ด้วยกันเจอกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับ